สวัสดีครับผมอมร อำไพรุ่งเรืองนะครับทำธุรกิจร้านน้ำเต้าหู้โต้วนะครับเป็นเครื่องดื่มสุขภาพ มีทั้งน้ำเต้าหู้นะครับนมสดน้ำขิงแล้วก็ซุปงาดำนอกจากนั้นเรายังมีท็อปปิ้งซึ่งเป็นธัญพืช 18 ชนิด นะครับให้ท่านเลือกอย่างจุใจเลยปัจจุบันเรามีสาขาทั้งหมดมากกว่า 50 สาขานะครับอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลก่อนเข้าร่วมโครงการเนี่ยก็ต้องบอกว่าองค์กรของเราเนี่ยความรู้ความเข้าใจในเรื่องของแฟรนไชส์เนี่ยค่อนข้างน้อยบางคนรู้บางคนไม่รู้แต่หลังจากที่เราเข้าร่วมโครงการเนี่ยนะครับก็จะทำให้เรามีความรู้ในเรื่องของแฟรนไชส์นะครับตั้งแต่เรื่องของการสร้างมาตรฐานในการทำงานนะครับการสร้างมาตรฐานของแฟรนไชส์ตั้งแต่เรื่องของการคัดเลือกแฟรนไชส์การอบรม training แฟรนไชส์รวมไปถึงการตรวจสอบแฟรนไชส์เพื่อให้ทำงานได้อย่างมาตรฐานประสบการณ์ที่เราได้จากโครงการนี้นะครับนอกจากความรู้ความเข้าใจในเรื่องของแฟรนไชส์แล้วเนี่ยครับเรายังได้ประสบการณ์ดีๆมากมายจากผู้ประกอบการ SME ด้วยกันที่เข้าร่วมโครงการ นอกจากนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ต้องบอกว่าเป็นทีเด็ดนะกันทีเด็ดของโครงการนี้ก็คือทางกรมเนี่ยจะส่งอาจารย์ที่ปรึกษามาท่านหนึ่งทำตั้งแต่เรื่องของพื้นฐานนะครับของว่าถ้าคุณจะอัพตัวเองจากบุคคลเป็นบริษัทหรือเป็น SME ก็ตามเนี่ยท่านปูพื้นฐานทั้งเรื่องของการตลาดเรื่องของการบริหารฝ่ายบุคคลนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือด้านของแฟรนไชส์ตั้งแต่วิธีการคัดเลือกแฟรนไชส์วิธีการอบรมแฟรนไชส์รวมไปถึงวิธีการตรวจสอบแฟรนไชส์ที่เป็นระบบนะครับแล้วก็อาจารย์ท่านน่ารักมากแล้วก็ใกล้ชิดกับเราจนทำให้โครงการของเราสำเร็จแล้วก็เป็นไปตามที่เราคาดการไว้ผลที่ได้จากการอบรมในครั้งนี้นะครับถ้าเป็นรูปธรรมเลยเนี่ยอันที่หนึ่งคือเราได้คู่มือที่สมบูรณ์แบบมากขึ้นซึ่งท่านอาจารย์ก็แนะนำให้เราพัฒนาเป็นในรูปแบบของ e-learning นอกจากนั้นที่เห็นเป็นรูปธรรมอีกส่วนหนึ่งก็คือ จำนวนการขายแฟรนไชส์ของเรานะครับก่อนที่เราไปอบรมเนี่ยปีที่แล้วเราขายแฟรนไชส์ได้ไม่เท่าไหร่ปีนี้เนี่ยแต่ละท่านมีความรู้ความสามารถสามารถที่จะไปปิดดีลขายแฟรนไชส์ได้บางท่านปิดไป1สาขาบางท่านปิดไป2สาขาอันนี้เห็นเป็นรูปธรรมมากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้น ต้องขอบคุณกรมจริงๆก็อยากจะฝากท่านผู้ประกอบการทุกท่านนะครับว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากโครงการนี้จะลงลึกในเรื่องของแฟรนไชส์นะครับซึ่งโครงการนี้ นอกจากจะรวบรวมอาจารย์ที่เก่งๆแล้วก็ยังสามารถที่จะให้ความรู้ของท่านในเรื่องตั้งแต่เบสิกในการทำธุรกิจท่านจะทำธุรกิจได้อย่างมาตรฐานนะครับแล้วก็เชื่อมั่นว่ากรมจะสามารถที่จะให้ความรู้ท่านได้ครบถ้วนครับ